โอล่าเพื่อนๆ เย้วันนี้เราได้กลับมาทำคลิปแล้ว เสียเวลานานมากเลยกว่าจะได้กลับมาเนี่ย ช่วงนี้ผมงานยุ่งๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมาเลย วันนี้เราได้เลิกงานดีในการทำคลิปใหม่แล้ว เอาเริ่มกันเลยดีไหม การผจญภัยครั้งใหม่ เนื่องจากครั้งที่แล้วมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เลยต้องโหลด mod ตัวใหม่มาเล่น หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ mod ตัวใหม่นะ สร้างบ้านแถวนี้เลยกันเนาะ เงินแถวนี้ก็เหมาะอยู่ละ ใกล้ริมน้ำด้วย มุมมันสวยด้วย จะไปสร้างไกลทำไม ใช่ปะ เพื่อนๆในวันแรกของผมเนี่ย ผมใช้เวลาส่วนใหญ่กับการตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็เต็มของเล็กๆน้อยๆนะ จนแบบใกล้มืดแล้ว แต่ถ้าทุกคนไม่เห็นผมคราฟของหินในคลิปเนี้ย บอกไปก่อนนะว่ามันคราฟไม่ได้ อยากคราฟเหมือนกันแต่มันคราฟไม่ได้ มันทำให้ผมใช้ชีวิตยากขึ้นเยอะเลย โอ้สมมติแล้ว ต้องรีบสร้างแล้วสินะ วาง เอาไม้มานี่เลย ประมาณนี้ เราเอาตรงนี้ก่อนเลย นี่ ตรงนี้ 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 เราต้องรีบสร้างบ้านก่อนนะ เดี๋ยวซอมบี้มา กลางคืนซอมบี้น่าจะดุ ตอนแรกคงสงสัยคงต้องสร้างกระต๊อบไว้ก่อนอะผมว่าสร้างว่าแบบริมน้ำสวยๆไม่ได้สร้างแล้ว ซึ่งเข้ารางหมดละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราค่อยๆสร้าง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าล้นดิ คือล้นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โหแมงมุมมาแล้ว ต้องระวังต้องระวัง เฮ้ย เอาดิ ไม่ยอมไม่ง่ายหรอกนะ โอ้โห ดูอันตรายมากเลยอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย ปิดก่อนปิดปิด ปิด ปิดไม่ได้อีกโอ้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  ไม่รอดทุกคน อย่างน้อยบ้านอยู่ใกล้ๆนะ โอ้ยจะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย ถ้าผมระวังแล้วก็ไม่ประมาทจนมากเกินไปเนี่ย ผมคงไม่ตายโง่แบบนี้หรอกทุกคน สุดท้ายเนี่ยผมก็ใช้เวลาทั้งคืนนะในการแอบอยู่บนต้นไม้เพื่อให้ผมรอดคืนนี้ต่อไปได้ แต่ผมก็ตายไปหลายตัวเหมือนกันนะ โอ้อย่างน้อยก็ดี ดีแล้วที่ไม่อยู่ห่างไกลบ้านเยอะไม่งั้นแย่แน่ทุกคน ต้องรีบสร้างบ้านหาของแล้วสิ ไม่งั้นแย่แน่ อะไรอะ มันก็แค่ทำให้ตดได้ไหม เท่ดีอ่ะ ได้ประโยชน์ โอ้ เดี๋ยวน้อยได้ถือท็อปไว้ก่อนก็ยังดีนะ ค่อยๆค่อยๆเช้าแล้ว นิดเดียวเอง โอ้ โอ้ เราคาพังไว้สินะ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดเลย โอ้ ปิดได้ทั่วปิดได้ทั่วปิดได้ทั่ว ครับปึ๊บ ปึ๊บ ปิดทั่วแล้วปิดทั่วแล้วปิดทั่วแล้ว เย้ปิดทั่วแล้วพี่ อันนี้เอาเป็น safe zone ของเราเนาะ ตายไปให้หมดซะ โอ้รู้ว่าวันนี้จะไม่ได้กลับมาบ้านละนึกว่าวันนี้ต้องเปลี่ยนที่อยู่ซะละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะอะไรกระโดดกระโดดอ๋อ แล้วทำไงดีกับพวกนี้ดีเนี่ย ครับได้ก่อนแล้วกัน ใช่ปะ เอ้า แล้วนึกมันทำไงอ่ะ ได้ทำอย่างนี้เหรอ หรือว่ามันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ขับบันไดแล้ว อ๋อ อ๋อเราผิดเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบพวกสังเกตการณ์ของเราเนาะ นี่ได้ <coughs> เราได้สร้างบ้านต่อในวันที่2แล้วเย้ในที่สุด นึกว่าวันนี้จะไม่รอดแล้ว ก็ไม่รอดแหละก็ตายไปตั้งหลายตัวแล้ว ก็ ปักทับไปตรงนี้แล้วกัน ครับกล่องก่อนไหมอ่ะ ปุ๊บปุ๊บ หนึ่งกล่อง วางตรงนี้ อันนี้เก็บไปก่อน บันไดเหลือ creeper เยอะไหมอ่ะอยากรู้ยังน่าจะเยอะแหละ งั้นเราทำยังไงดี เอาไปตัดไม้เพิ่มจังเลย เอาอันนี้เอานี้ ไปครับรั้วก่อนดีกว่าอ๋อครับรั้วมาทีเยอะๆเลยตอนเนี้ย ได้แค่3เหรอ ได้อีกเซตหนึ่ง ได้9ได้อยู่ ตอนนี้เอาอะไรได้เอาไปก่อน1 2โอเคโอเคโอเค ปิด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  ประมาณนี้สินะ จริงก็อยากวางอย่างนี้แหละ ก็ได้นะวางอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็เอาตรงนี้ไปตรงนี้แล้วก็เทบันไดลง แต่ก่อนอื่นต้องเคลียร์ไอ้2ตัวข้างล่างก่อน ขุดหินด้วยสินะแล้วก็ตัดไม้ ไม้หมดไวมาก อะไรไม่จำเป็นก็เก็บเก็บเก็บไปก่อน ยังไม่ทันได้เริ่มเลยทุกคน ตายกันแบบระนาวแล้วอันนี้อาจจะจำเป็นกับเราในอนาคตเก็บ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  อย่ามาตายใกล้บ้านฉันนะ creeper ทั้งหลายนี่ลากมาลงน้ำ น้ำมีจระเข้อยู่ โอ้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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วจระเข้มาแล้ว นี่ creeper คือจระเข้ด้วย รอดไหม ไม่กินเหรอ มันไม่ได้ creeper จระเข้กินจระเข้กิน creeper เฮ้ยจะระเบิด ระเบิดเลย ระเบิดสิ อยากให้ระเบิดตรงนี้เนี่ย ไม่ระเบิดเลย อู้ อู้อู้ อะไรอ่ะ โอ้แต่ว่าเราห้ามให้มันระเบิดสินะผมว่าจะระเบิดให้ว่าให้มันจะระเบิดจะเคลียร์ทางนี้ซะหน่อย แต่ว่ามันระเบิดไม่ได้สินะ ผมก็ จะตายแล้ว โอ้จะตายจะตาย เคลียร์ไม้ก่อนเคลียร์ไม้ก่อน ตอนนี้ต้องตัดต้นไม้ก่อนนะ โอ้กินก่อนกินก่อน นึกว่าจะไม่รอดซะละ โอ้เลยขึ้นช้าจัง <laughs> ต้องรอรีเลือดอย่างเดียวเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะระเบิดแล้วมีลูกออกมานะเฮ้ยแปลกใหม่ดีว่ะชอบ ที่แบบนี้ดูมีอะไรกันเยอะเลยปะ เราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวซอมบี้มันจะอาจจะเกิดได้ แล้วก็เสือก creeper มาระเบิดเหมือนกันนะ เลือดเราดิ น้อยมาก ในวันที่2ผมสร้างบ้านบวกกับคิดว่าเราทำไงดีนะ ให้กันพวกมอนโหดๆพวกเนี้ยออกไปให้ไกลบ้านที่สุดนะ ให้ได้มากที่สุดก็ยังดี ผมก็คิดอยู่นานเลยจนมืดค่ำอ่ะ ผมว่า ควรย้ายที่ดีไหม <laughs> บนบกก็มีมอนในน้ำก็มีจระเข้ไม่รู้จะหนีไปทางไหนเลยทีเนี้ย ในคืนที่3ก็มีแขกไม่รับเชิญมาเต็มเลยเพื่อนๆ ดูดิเพื่อนเห็นปะเห็นไอ้ตัวกล้ามใหญ่ๆนั้นปะถ้าแม่งหลุดเข้ามาได้ผมชี้มงแท่งแน่นอน ส่วนใหญ่ผมก็ใช้เวลาทั้งคืนในการเคลียร์มอนนะ ซึ่งแบบทุกคนอาจจะมองดูไม่เยอะนะ แต่ที่จริงอ่ะมาเยอะที่คิดแต่ผมตัดออก นี่แล้วผมว่าผมวางบันไดดีกว่า น่าจะไม่รอดละ ผมว่าถ้าวางอย่างเงี้ยมันไม่รอดแน่นอน ต้องมีบันไดละทุกคน นี่ แล้วก็ทำบันได ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยเป็นไง ดูสบายขึ้นปะ ก็ประมาณนี้แหละ ในวันที่3ผมก็ยังไม่หยุดความพยายามในการจะสร้างบ้านแล้วก็ป้องกันบ้านให้รอดจากพวกมอนในตอนกลางคืนนะ แต่ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ทุกคน เพราะในใจผมอยากหนีมากเลยตอนนี้คืออยากหนีสุดๆไปเลย ตอนนี้อยู่ไม่รอดแน่นอนในน้ำก็มีจระเข้บนบกก็มีมอน แต่ผมอาจจะคิดผิดมากๆก็ได้นะ เพราะว่าแบบ ไม่รู้ดิ ไม่รู้จะพูดยังไง อาจจะเป็นการสร้างบ้านที่แย่ที่สุดที่ผมเคยทำมาเลย ทุกคนดูดิ ความพยายามของเรามันโคตรสูญเปล่า อุตส่าห์สร้างบ้านมาก็มีพวกซอมบี้ ผมไม่คิดนะ <laughs> ว่าพวกซอมบี้อ่ะมันสามารถขุดบ้านเราได้ ซึ่งผมโดนขุดยับเลย ผมคิดว่าผมอาจจะอยู่ที่นี่ไม่รอด เราหนีกันดีกว่าเนาะ เสียความพยายามไปฟรีๆ4วัน โอ้ น่าเสียดายมากเลย หนีดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้ว